มานะครับสำหรับขุมพลัง สองจุดสอง กับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่น่าเสียดายไม่ได้เปิดตัวที่เมืองไทย แต่ไปทำตลาดที่ออสเตรเลีย ทั้ง Isuzu D-Max รวมไปถึง Isuzu Mu-X นะครับขุมพลัง สองจุดสอง Max Force มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมเกียร์ แปด สปีด ส่วนเมืองไทยรอลุ้นปี สองพันยี่สิบหก กับขุมพลัง สองจุดสอง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และ สามจุดศูนย์ เกียร์ แปด สปีด สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกของ Isuzu นะครับการเปิดตัว D-Max และ Mu-X ในตลาดออสเตรเลียนะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force และมีการเพิ่มในส่วนของรุ่นย่อยนะที่สำคัญอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าขุมพลัง สองจุดสอง Max Force หนึ่งร้อยหกสิบสาม ม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นนี้จะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้ในตลาดออสเตรเลียทั้ง Mu-X และ D-Max โดย Isuzu D-Max และ Mu-X ในออสเตรเลียนะครับจะมีตัวเลือกขุมพลังเพิ่มมาเป็น สองจุดสอง ให้เลือกนะครับพร้อมกับเพิ่มสีเทาเฉดสีใหม่ สามารถสั่งจองได้นะครับตั้งแต่ หนึ่ง ตุลานี้เป็นต้นไป ในส่วนของ D-Max นะครับมีการปรับลดรุ่นย่อยลงนะจาก ยี่สิบสี่ รุ่นย่อยเหลือ ยี่สิบสอง รุ่นย่อย ส่วน Mu-X จาก สิบ รุ่นย่อยเหลือ แปด รุ่นย่อยนะครับรุ่นที่เป็นไฮไลท์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าจะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้นะครับในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพัน บาทนะที่ออสเตรเลีย ส่วน Isuzu Mu-X นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ สี่คูณสี่ แอล เอส ที นะครับกับราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคิดเป็นเงินไทย ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกับที่จำหน่ายในบ้านเรานะแต่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้นะครับถือว่าเป็นการทำตลาดที่ออสเตรเลียที่ท้าทายเป็นอย่างมากเลยสำหรับ Isuzu และเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าเสียดายนะครับที่แฟนๆสาวกเมืองไทยนะของ Isuzu นะก็เรียกร้องให้นำในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดสอง มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะมาทำตลาดที่เมืองไทยแต่ก็ยังไม่มีมานะครับโดยทาง Isuzu นะก็อ้างว่าที่เมืองไทยนะครับยังไม่มีความจำเป็นหรือว่ายังมีการใช้งานไม่มากพอนะเหมือนกับที่ตลาดออสเตรเลีย ซึ่งที่นั่นก็ถือว่าการแข่งขันตลาดยานยนต์หรือว่ารถยนต์ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับก็มีรถยนต์หลายรุ่นนะที่ทำตลาดที่นั่น ซึ่ง Isuzu เองก็อยากจะทำให้รถของตัวเองนะมีครบทุก segment แล้วก็ครบทุกรุ่นย่อยนะครับแต่ก็มีการปรับลดลงนะก็ต้องรอดูนะในปี สองพันยี่สิบหก นะครับบ้านเรานะจะได้ไหมสำหรับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Max Force สองจุดสอง นะครับก็รอดูนะยังมี Isuzu Blade อีกนะครับที่จะเปิดตัวที่ออสเตรเลียในปี สองพันยี่สิบหก นะถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีรวมไปถึงที่เมืองไทยนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะในช่วงเดือนตุลาคมนะเพราะว่า Isuzu ก็ชอบที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในช่วงนี้รอติดตามการเปลี่ยนแปลงสำหรับค่าย Isuzu Hilux Gen ใหม่ก็จะมา Fortuner Pajero Sport Mu-X จะทำยังไงช่วงนี้ถือว่าหนักหน่วงเลยการแข่งขันในตลาดยานยนต์ Isuzu จะมีการปรับแผนสู้กับคู่แข่งอย่างไรทั้งสองรุ่นจะสามารถเอาส่วนแบ่งในตลาดกลับมาได้หรือไม่ D-Max ที่เคยเป็นขวัญใจวัยรุ่น จะสามารถทำยอดขายได้ดี เช่นเดิมหรือเปล่ารวมไปถึง Mu-X จะเบียดกับแท้งสามร้อย ขึ้นมาเป็นเบอร์ สอง และแซง Fortuner ขึ้นมาได้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้หรือไม่ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนเหนื่อยแน่นอนสำหรับค่ายนี้ Max Force สองจุดสอง ขับ สี่ จะเข้าไทยไหม สามจุดศูนย์ จะมีเกียร์ แปด สปีดหรือเปล่ารอติดตามสำหรับสาวก Isuzu